สวัสดีครับแม็กซี่75แรง1,040,000 ดาว 197,280 บาทเท่านั้นเองครับส่งปีหนึ่งแค่ปีละ 200,000 นะครับพี่น้องตัวนี้มาพร้อมกับตัว75แรงเทอร์โบนะครับผมยางหน้าขนาดใหญ่นะครับผมยางหลังก็ขนาดใหญ่ 11.2 24 18.4 30 นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับผมให้แรงบิดที่217ที่รอบ 1,400 รอบนะครับผมตัวนี้นี่เพลาหน้าคาราโลใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่น้องตัวนี้นี่มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดนะครับผมและเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตระกูลเปอร์กินของแท้แน่นอนของแม็กซี่โฟกุสันของเรานะครับผมตัวนี้นี่พิเศษสุดนะครับผมใช้เงินดาวน้อยส่งน้อยต่อปีนะครับผมเหมาะสำหรับงานไร่ที่ใช้ในการบุกเบิกได้อย่างสบายนะครับผม มาดูนะครับตัวนี้เพลาใหญ่นะครับใหญ่จริงๆเป็นเพลาแบบแกนตรงตระกูลคาโร่จริงๆนะครับผมล้อก็เป็นล้อใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการลุยจริงๆสำหรับงานไร่อ้อยของเรานะครับในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีหรือจะเป็นจังหวัดขอนแก่นตัวนี้นี่แวะเข้ามาแล้วครับกองนี่เป็นกอง2ชั้นอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะดักฝุ่นและดักน้ำได้ดีนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบ 3,600 ซีซีเทอร์โบนะครับพี่น้องตัวนี้นี่ให้แรงบิดสูงและก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับผม8เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังตัวนี้นี่เหมาะสำหรับการลงทำไร่ของเราได้เลยแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นในการดูแลในพื้นที่นะครับตัวนี้นี่ยางหลังก็ใหญ่นะครับ 18.4 30 นั่นเองนะครับผม ช่วงของล้อนี่ก็คืออยู่ที่2เมตร10 เซนนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับมีกระบอกไฮดรอลิกในการช่วยยกช่วยกดด้วยนะครับผมมาดูข้างหลังเรานะครับข้างหลังเนี่ยก็เป็นเพลาหลังแบบแกนตรงนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับที่ใช้ในรถแทรกเตอร์ฟอร์ดในตำนานนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือมีระบบแช่ระบบแผ่นเบรกใน น้ำมันที่เห็นในเป็น ดุมล้อ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมตัวนี้นี่เป็นแรงยกของปลายของเราเนี่ยยกได้ถึง 3,000 กิโลนั่นเองนะครับพี่น้องตัวนี้นี่แวะเข้ามาชมกับชาบ้านดอนนะครับสนใจติดต่อเข้ามา 0981471267 นะครับดูบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็ PTO ของเราใช้ในการอัดฟางได้อย่างสบายนะครับตัวนี้75แรงก็จริงแต่ว่าเทียบกับ หลายๆค่ายในท้องตลาดถือว่าของเราเนี่ยเป็นรถขนาดใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพง 1,40,000 ครับพี่น้อง 1,40,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับผมตัวรุ่น Maxi Ferguson 2635 นะครับผม2635 เพลาหน้าคาโร่แท้เพลาหลังแพทเทอรี่เกียร์นะครับผมมาดูบนไปรอบๆด้วยกันอีกครั้งนะครับผม ตัวนี้นะครับผม แรงยกของปลายกระบอก ช่วยยกเนี่ยยกได้เยอะมากนะครับพี่น้อง ยกได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลนะครับผมน้ำหนักตัวรถของมันอยู่ที่ 2,630 กิโลนั่นเองนะครับมีแจ็คในการต่ออุปกรณ์ด้านหลังได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ เวทถุงล้อให้เรานะครับตรงนี้มีกองเป็นกอง ดักฝุ่นหรือน้ำมันเครื่องนะครับผม นะครับ แวะเข้ามาสนใจยังไงกับแม็กซี่โฟกัสัน 1,040,000 เท่านั้นเองครับพี่น้อง 1,40,000 บาทเท่านั้นเองครับเพลาหน้าคาโร่เพลาหลังแกนตรงแบบฟอร์ดหรือแพทเทอรี่เกียร์นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง 0981471267 ชาบ้านดอนขอบคุณครับ